มะละกอสุกจากสวนค่ะ สุกเต็มต้นเลยตอนนี้ กินไม่หมดก็สับให้ไก่ เลี้ยงไก่ทั่ว เลี้ยงไก่พันธุ์ เลี้ยงไก่ไข่ เอาไว้กินไข่ มะละกอในสวนเนี่ย ถ้ากินไม่ทันก็เอาไปสับให้ สุกแล้วมะละกอ เมื่อวานก็เจ็บ วันนี้ก็เจ็บอีกแล้ว ปลูกมะละกอไว้กิน อันนี้กิ่งมันนะเนี่ยกิ่งต้น ลูกมันสุกอ่ะ อันนั้นต้นแม่ ผักขึ้นช่ายก็กำลังงาม อันนี้กล้วยเล็บมือนาง สุกคาเครืออีกแล้ว สุกคาต้น เนี่ย ตัดไปวันนั้นสองเครือยังกินไม่หมด วันนี้สุกอีกแล้วคาต้น ต้นนี้ก็สุกแล้วมะละกอ ลูกใหญ่ใหญ่ อันนี้กล้วยเล็บมือนางนะเนี่ย กล้วยเล็บมือนาง ขาเหลือง ขาใหญ่ ขาเหลือง อันนี้ฝรั่งไส้แดงไม่ได้ห่อ ไส้มันจะออกแดงๆ ปกตินะจะห่อนะ ทีนี้มันกินไม่ไหว ก็ปล่อยเลย ปล่อยธรรมชาติเลย ปล่อยให้มันสุกให้ไก่กินไป มันออกลูกเยอะ มันหลายต้นด้วยกินไม่ทัน มองเข้าไปเห็นแต่ลูกเมลอนในแปลง กำลังให้น้ำ อันนี้ก็ไส้แดงนะฝรั่ง ไม่ได้ห่อ มันไม่มีคนกิน ก็ไม่รู้จะห่อไปทำไม ห่อเป็นบางต้น ต้นไหนแบบอร่อย อยู่ใกล้คนก็จะห่อไว้กิน นู้นต้นนู้นนะ ต้นถัดไปนั่นจะห่อนั่น ห่อแต่พอกิน เพราะว่าไม่ได้ขาย ดูพริกขี้หนูสวนนี่ มันแก่แล้วไม่ได้กินนะเนี่ย มันร่วงเม็ดมันร่วงเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก มะละกอต้นนี้มันเอ็นลงฝนมันตกหนักไง เดี๋ยวก็ไปสับให้ไก่กิน ส่วนมากจะเป็นไก่ที่กินที่สุกแบบนี้ ใบแมงลักก็งามงาม หกโมงกว่าแล้วพระจันทร์ยังอยู่เลยยังไม่ตกดินเลย ดูเมลอนนี่ นี่อยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างนอกโดม อยู่ข้างนอกโรงเรือน ถ่ายจากข้างนอก ต้นนี้ฮันต้นนี้อร่อยฝรั่งแป้นสีทอง เลยห่อไว้ ส่วนต้นนี้ฝรั่ง ฝรั่งไส้แดง เนี่ย ต้นไหนอยู่ใกล้ๆอ่ะจะห่อต้นไหนอยู่ไกลๆก็ไม่ห่อข้างหลังนั่นไม่ห่อ พอห่อไปมันก็กินไม่ทัน ก็จะห่อแต่อยู่ใกล้ๆ จะได้เก็บกินไง มันดกมากนะต้นนี้แล้วก็อร่อยดูดูสิมันออกดอก ออกดอกออกลูกเนี่ย บางลูกก็ห่อบางลูกก็ไม่ห่อ จะห่อเอาแต่ลูกที่มันสมบูรณ์ เนี่ยต้นนี้ที่กินกินตลอดเลยฝรั่งกินจู อยู่ติดกับบันไดบ้านเลย ติดกับบันไดบ้านสวนในบ้านเล็กอ่ะ เนี่ยอยู่หน้าบ้านพอดีเลย เนี่ยห่อไว้ ติดกับบ้านติดกับชายคาบ้านเลยลงบันไดเนี่ยเก็บกินได้สบายเลยเนี่ย บันไดบ้านสวน บ้านหลังเล็ก ดูมะนาวดิ มะนาวก็ดกดกมะนาวนี่ก็อยู่กับติดครัวเลยนะ ต้องเด็ดลูกมันทิ้งนะมะนาวเนี่ย มันลูกดกถ้าไม่เด็ดแล้วมันมันลูกเล็ก ก็ต้องเด็ดลูกมันทิ้ง กินสองต้นนี้ก็ไม่ไม่ทันอ่ะ ส้มตำต้มยำ เปิดประตูครัวออกมาก็เก็บกินได้เลย มันอยู่ตรงนี้ส่วนอันนี้ก็ผักแพรว อันนี้ประตูบ้านประตูครัวเปิดประตูออกมาก็เจอเลยเนี่ยแปลงผักทำแบบนี้ อันนี้สำหรับปลูกไว้เวลาฝนตกเราเข้าสวนไม่ได้ เราก็สามารถเปิดประตูครัวออกมาเก็บได้เลยอันนี้ฝรั่ง ผักชีฝรั่ง ใบแมงลัก โหระพา กะเพราตรงนั้นเราถอนทิ้งไปแล้วมันรกเนี่ยตรงนี้กะเพรานะถอนทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันขึ้นหลังบ้านเต็มเลยมันเยอะ นี่โหระพา ขึ้นช่าย ผักก้นครัว เพราะว่าเปิดประตูครัวออกมาก็เจอเลยเนี่ย ตรงนี้ ปลูกไว้ใกล้ครัว ส่วนอันนี้พริกชี้ฟ้านะ ดูลูกมันดิ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้านี่คือเอาเม็ดสุกมันมาบี้บี้บี้ได้ไว้แถวนี้ พอมันขึ้นแล้วมันก็ออกลูกให้ได้กิน นี่ นี่พริกชี้ฟ้า เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจปลูก อย่างนี้มะเขือเทศก็เหมือนกันเนี่ย มะเขือเทศหลังครัว อันนี้พริกขี้หนูสวน แล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่ไม่ค่อยงามหรอก เพราะว่าฝนมันตกลงมา คิดว่ามันจะไปหมดแล้ว มัน มันเปื่อย ฝนตกทุกวันช่วง ช่วงหลังๆเนี่ย มันก็เลยเน่า เนี่ยผักก้นครัว ทำแปลงแบบนี้ไว้ กะเพราแดง เนี่ยกะเพราแดงแถวนี้ ไม่ค่อยได้กินหรอก นู้นจะกินกะเพรากะเพราขาวอยู่นู่น อยู่ในสวนนู่น เยอะ ข้างหลังนั่นก็จะเป็นบวบงู อันนี้ก็พริกขี้หนูนะเนี่ย นี่ก็พริกขี้หนู ส่วนนั้นพริกขาว แต่ไม่ได้กินหรอก ไม่ค่อยกินหรอก ปลูกทิ้งไปอย่างไปงั้นแหละ เนี่ยต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆครัว ไม่ค่อยได้กินหรอก สุกเต็มต้นอีกแล้ววันนี้ กินทุกวันนะมะละกอเนี่ย